สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ฟางมีรถกระบะ Toyota Revo 2.8G Prerunner นะคะ ปี 2016 สีขาวสวยๆ มาแนะนำค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานนะคะ ผ่อนสบายๆ สามารถสอบถามรายละเอียดนะคะ เพิ่มเติมมาได้ที่เบอร์ 0642539366 นะคะ ในส่วนของรายละเอียดคันนี้นะคะ บอกเลยว่าออปชันมาให้ครบเลยนะคะ ลูกค้า และที่สำคัญเลขไมล์นะคะ ไม่ถึง 100,000 กิโลค่ะ ไมล์ใช้งานไปเพียงแค่ 95,000 โลเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวฟางพามาดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้ไปพร้อมกับป้ายทะเบียน 1 ทพวแหวน 4933 กรุงเทพมหานครค่ะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้า multi-reflector นะคะ ไฟโคมเดิมโรงงานนะคะ ลูกค้าใสๆแบบนี้เลย กันชนด้านล่างนะคะ ติดตั้งไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ได้เป็นแม็กขอบ 17 ยางปี 2020 บันไดข้างนะคะ ได้เป็นสีดำ ถัดมานะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยค่ะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ ด้ามมือจับประตูได้เป็นโครเมียมค่ะ มาพร้อมกระจกเดิมนะคะ จากโรงงานทุกบานค่ะ ในส่วนของรายละเอียดภายในนะคะ แผงประตูคนขับก็จะได้เป็นกระจกออโต้1บานนะคะ ปรับพับกระจกไฟฟ้า หัวน็อตนะคะ ตามซอกตามมุมต่างๆนะคะ ไม่มีร่องรอยของการถูกไขเลยค่ะ มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ด้านในใหม่ๆเลยนะคะ ไม่มีช้ำเลยนะ เลขไมล์ใช้งานไปอยู่ที่ 95,000 โลเท่านั้นนะคะ ได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนมาพร้อมกล้องถอยนะคะ แล้วก็ระบบนำทาง Navigator แล้วเรียบร้อยค่ะ ได้เป็น Air Auto ด้วยนะคะ เบาะหนังสีเบจนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยยับเลยนะ เบาะหนังตึงๆเลยนะคะ ปรับสภาพให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของเบาะแคปนะคะ ก็มีมาให้แล้วเช่นกันค่ะ สภาพสวยๆเลยนะคะ หัวน็อตนะคะ ตามซอกประตูไม่มีถูกไขไม่มีขยับนะคะสำหรับคันนี้ราคาลงมาจากหน้าป้ายนะคะ เหลือ 499,000 นะคะ ลูกค้า ผ่อนสบายๆเลย โครงสร้างนะคะ เดิมแน่นอนเม็ดอาร์ตกลมๆสวยๆเลยนะคะ รับประกันโครงสร้างไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนค่ะ ใครที่สนใจนะคะ หรือว่ากำลังมองหาอยู่นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะ พร้อมดอกเบี้ยพิเศษ 2.59 ด้วยนะคะ คันนี้ลูกค้าที่สนใจนะคะ หรือว่ามีประวัติผ่อนนะคะ ผ่อนดีผ่อนตรง ได้แคมเปญดอกเบี้ย 2.59 ไปเลยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของรายละเอียดด้านหลังนะคะ มาพร้อมกล้องถอยติดตั้งจากโรงงาน ไฟเบรกดวงที่ 3 โลโก้ตัวอักษรนะคะ ติดอยู่ครบทุกตัวค่ะ ไฟท้ายนะคะ หลอดไส้ก็ใสๆเลยนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลย สวยๆเลยนะคะ คัดเกรด A มีคุณภาพทุกคันนะคะ ลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับใครที่สนใจ กระบะ 2.8G นะคะ ปี 2016 อยู่นะ คันนี้ราคาจากลดจากราคา 519,000 นะคะ เหลือราคา 499,000 นะคะ รีบๆเลยนะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถซื้อได้นะคะ ลูกค้าเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเลยนะคะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีถูกไขไม่มีขยับเลยนะคะ หัวน็อตทั้งซ้ายและขวานะคะ โครงสร้างก็เดิมๆเลยค่ะ โครงสร้างเดิมๆเลย เม็ดอาร์ตกลมๆสวยๆแบบนี้นะคะ รับประกันโครงสร้างเลยนะ ถ้าลูกค้าดูรถนะคะ คันไหนที่ดึงดูแล้วเนียนๆนะคะ รถคันนั้นมีชนมาแน่นอนนะคะ ลูกค้า ด้านในก็จะมีเป็นสำเนารถให้ค่ะ สำหรับคันนี้เป็นรถมือเดียวนะคะ รถบ้านมือเดียว คู่มือยังอยู่ครบนะคะ ได้แอร์แบ็กทั้งหมด 3 ลูกนะคะสำหรับRevo 2.8G ปี 16 นะคะ ได้แอร์แบ็กทั้งหมด 3 ลูกนะคะ กระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยว เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนสวยๆนะคะ ไฟหน้าใสๆเลย สวยๆเลยนะคะคันนี้ เดี๋ยวฟางพามาดูในส่วนของโครงสร้างหน้าตัวรถต่อนะคะ สำหรับโครงสร้างหน้าตัวรถนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่า หัวน็อตไม่มีรอยถูกไขเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีร่องรอยของการถูกไขเลยนะคะ อันนี้เดิมๆเลยสภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีชนหนักหรือว่าตัดต่อมาแน่นอนนะคะเล่มไม่มีชำรุดสูญหายค่ะ ของเราซื้อรถเงินสดมาทุกคันนะคะ ลูกค้า รถทุกคันของเรามีเล่มแล้วเรียบร้อยนะคะ บอสซื้อเงินสดมาทุกคันนะคะ มาพักไว้ที่บริษัทสำหรับลูกค้าที่จะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะ ลูกค้าสบายใจได้เลยนะ ของเราไม่มีรถฝากขายโอนลอยนะคะ สภาพรถของเราคัดเกรด A มีคุณภาพทุกคันค่ะ บอกเลยได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจหรือว่ากำลังมองหา Toyota Revo 2.8G ปี 2016 อยู่นะคะสำหรับคันนี้ราคา 499,000 บาทเท่านั้นนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.59 สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ 0642539366 นะคะ หรือว่าจะเข้ามาดูรถจริงได้ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีนะคะ เปิดทำการทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฟางต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ